โลกของเราประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย นอกจากปรากฏการณ์แผ่นดินไหวที่สร้างความเสียหายไว้มาก อีกภัยพิบัติที่มีความรุนแรงไม่แพ้กัน และเกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวโดยตรง ก็คือสึนามิ แล้วมันคืออะไร สึนามิเป็นภาษาญี่ปุ่นมาจากคำว่าสึที่แปลว่าท่าเรือ และนามิที่แปลว่าคลื่น เมื่อรวมกันจึงหมายถึง คลื่นที่ซัดเข้าสู่ท่าเรือ ที่มาของชื่อนั้นมาจากชาวประมงญี่ปุ่นที่ออกไปหาปลา พอกลับมาก็พบว่าท่าเรือพังพินาศเพราะคลื่นยักษ์พัดทำลายหมด ทีนี้เรามาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดสึนามิกัน หลักการเกิดสึนามิคล้ายกับเวลาเราโยนก้อนหินลงบ่อน้ำ เมื่อก้อนหินตกลงไปในน้ำ น้ำในบ่อก็จะกระฉอกเป็นคลื่นเข้ากระทบฝั่ง เช่นเดียวกับในทะเล สิ่งที่ทำหน้าที่เหมือนก้อนหินที่ตกลงไปในบ่อน้ำ ได้แก่อุกกาบาตที่ตกลงไปในทะเล การทดลองนิวเคลียร์ในทะเล แผ่นดินถล่มลงทะเล ภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำ หรือแผ่นดินไหวใต้น้ำและมีการแทนที่น้ำกระทันหัน ซึ่งต้องเป็นแผ่นดินไหวที่มีขนาดมากกว่า 7 ตามมาตราริกเตอร์ขึ้นไป สึนามิจึงจะเกิดได้ แล้วกระบวนการเกิดสึนามิเป็นอย่างไร เมื่อแผ่นเปลือกโลกใต้มหาสมุทรยุบตัวลง น้ำทะเลที่อยู่ด้านบนจะไหลยุบตามลงไปด้วย ส่วนน้ำทะเลในบริเวณข้างเคียงที่มีระดับสูงกว่าจะไหลเข้ามาแทนที่แล้วปะทะกัน การแทนที่น้ำกระทันหันนี่เองเป็นหัวใจหลักของสึนามิ เพราะมันทำให้เกิดคลื่นสะท้อนกลับในทุกทิศทาง เหมือนการโยนก้อนหินลงน้ำนั่นเอง ในขณะที่คลื่นอยู่ในทะเลลึก คลื่นจะสูงไม่มาก ฐานกว้าง 100 กิโลเมตร แต่มีค่าความเร็วสูงประมาณ 700 ถึง 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เมื่อคลื่นเข้ามาใกล้ชายฝั่ง ท้องทะเลที่ตื้นจะทำให้คลื่นลดความเร็วลงอย่างฉับพลัน และทำให้น้ำในทะเลที่ชายฝั่งลดลงอย่างรวดเร็วตามไปด้วย โดยที่แรงปะทะยังทรงพลังอยู่ คลื่นจะอัดตัวจนมีฐานกว้าง 2-3 กิโลเมตร ยอดคลื่นจึงถูกยกขึ้นสูงอย่างรวดเร็วถึง 10-30 เมตร และซัดเข้าสู่ชายฝั่งในที่สุด แน่นอนเมื่อเข้าสู่ชายฝั่ง ความเสียหายก็ตามมาเป็นระลอก ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบบ่อยครั้งจากสึนามิ ล่าสุดที่มีความสำคัญก็คือแผ่นดินไหวใต้ทะเลในโทโฮกุ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2554 ขนาดกว่า 8.9 ตามมาตราริกเตอร์ ทำให้เกิดคลื่นสึนามิซัดเข้าเมือง และซัดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะเสียหายรุนแรง ภัยพิบัติในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 15,729 คน ประเทศไทยของเราเองก็ได้รับผลกระทบรุนแรงจากสึนามิเช่นกัน เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 เกิดแผ่นดินไหวจากการยุบตัวของเปลือกโลก ใต้มหาสมุทรอินเดียและเกาะสุมาตราขนาด 9.0 ตามมาตราริกเตอร์ ส่งผลให้เกิดสึนามิถล่มชายฝั่งโดยรอบ รวมถึงประเทศไทย รวมผู้เสียชีวิตในหลายประเทศจากภัยพิบัติในครั้งนี้กว่า 230,000 คน ส่วนในประเทศไทยเองมีผู้เสียชีวิตกว่า 5,395 คน เราได้เห็นผลกระทบใหญ่หลวงต่อชายฝั่งทะเลอันดามันไปแล้ว แต่รู้ไหมว่าชายฝั่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่บอกความรุนแรงของคลื่นสึนามิได้ด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น โดยปกติแล้ว ชายฝั่งที่มีลักษณะเป็นรูปตัว V หรือโค้งเป็นตัว U จะยิ่งทวีความรุนแรงในการโถมเข้าสู่ชายฝั่งของคลื่นสึนามิ เช่น หาดป่าตองในภูเก็ตที่ได้รับผลกระทบชัดเจนจากสึนามิ เนื่องจากเป็นชายฝั่งเว้าลึกโค้งเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว หาดกะรนซึ่งได้รับผลกระทบจากสึนามิรุนแรงยิ่งขึ้นเช่นกัน รูปร่างที่โค้งแหลมทำให้น้ำทะเลทะลักเข้ามาในพื้นที่ทวีปง่ายขึ้น คลื่นจะทะลักเข้ามาในส่วนที่โค้งและแหลมนี้ เกิดการกวาดล้างที่รุนแรง ตรงกันข้ามกับชายฝั่งที่มีลักษณะเรียบตรง มีบริเวณน้ำตื้นกว้างขวาง เช่น ชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยที่พัทยาหรือที่หัวหิน ก็มีลักษณะที่ตรง ถ้าเกิดสึนามิซัดใส่ชายฝั่งแบบนี้ คลื่นที่ถมเข้ามาจะกระจายตัวออกได้ง่ายกว่า ส่งผลให้ระบายไปรอบๆง่าย ความเสียหายก็จะถูกแบ่งเบาไป เพราะความเสียหายจะถูกเฉลี่ยไม่มีความรุนแรงมากนัก ชายฝั่งทะเลแบบเรียบตรง จึงได้เปรียบกว่าแบบโค้งแหลมเมื่อเกิดภัยพิบัติ ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเปรียบเทียบที่ตั้งของทะเลอันดามันกับอ่าวไทย ชายฝั่งด้านทะเลอันดามันมีความเสี่ยงต่อการเกิดสึนามิมากกว่าชายฝั่งอ่าวไทยอยู่แล้ว สาเหตุเพราะฝั่งอันดามันอยู่ใกล้กับแนวเปลือกโลกชนกันมากกว่า ซึ่งคือแผ่นเปลือกโลกอินเดียกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ และตามมาด้วยสึนามิแผ่ขยายออกไปรอบทะเลอันดามัน เหมือนที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2547 นั่นเอง ทำให้บริเวณฝั่งตะวันตกของไทยเสี่ยงต่อการเกิดสึนามิได้ตลอดเวลา ในทางกลับกัน ชายฝั่งด้านอ่าวไทยแทบจะไม่มีความเสี่ยง เพราะอยู่ห่างไกลจากแนวที่แผ่นเปลือกโลกชนกัน แถบประเทศฟิลิปปินส์และปาปัวนิวกินี ต่อให้เกิดสึนามิก็มีเกาะบอร์เนียวและแหลมยวนช่วยกั้นทาง ชายฝั่งด้านอ่าวไทยจึงสามารถนิ่งนอนใจได้มากกว่า แล้วพวกเราควรปฏิบัติอย่างไรกันดีเมื่อเกิดภัยพิบัตินี้ขึ้น ปัจจุบันเรามีระบบแจ้งเตือนสึนามิทำได้ด้วยวิธีตรวจจับสัญญาณจากทุ่นลอย และเครื่องวัดคลื่นไหวสะเทือนเท่านั้น เพราะการสังเกตจากเครื่องบินหรือดาวเทียมไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ เรานิยมใช้ระบบเตือนภัย DART ที่ย่อมาจาก Deep Ocean Assessment and Reporting of Tsunami พัฒนาขึ้นในสหรัฐอเมริกา เครื่องนี้จะมีเซ็นเซอร์วัดแรงสั่นสะเทือนใต้ท้องมหาสมุทร เซ็นเซอร์จะเก็บข้อมูลแผ่นดินไหว และส่งสัญญาณไปยังทุ่นลอยที่อยู่บนผิวน้ำ ผ่านสัญญาณไปดาวเทียม และส่งกลับลงบนสถานีภาคพื้นอีกทีหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์จึงนำข้อมูลมาใช้พยากรณ์แนวโน้มที่จะเกิดสึนามิ และแจ้งไปยังศูนย์ชายฝั่งให้เตรียมพร้อม ประเทศไทยอาศัยข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาอีกทีหนึ่ง และเมื่อทราบแนวโน้มที่จะเกิด จึงเปิดสัญญาณไซเรน ให้ผู้คนอพยพขึ้นที่สูงที่มีความปลอดภัยห่างจากชายฝั่งที่สุด ถ้าไม่สามารถไปจากบริเวณชายฝั่งได้ ให้หาที่สูงที่แข็งแรง เช่นบ้าน อาคาร โดยปีนให้อยู่สูงที่สุด หรืออยู่บนเนินเขา หากอยู่บนเรือใกล้ชายฝั่ง ควรแล่นเรือออกไปจากชายฝั่งให้เร็วที่สุด ถ้าเรากำลังจะจมน้ำให้มองหาสิ่งที่สามารถลอยน้ำได้ และเกาะไว้ให้แน่น เราควรจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัย จนกว่าจะแน่ใจว่าทุกอย่างสงบแล้ว แล้วเราเองมีวิธีสังเกตว่าจะเกิดสึนามิได้อย่างไรกันบ้าง การลดลงของระดับน้ำทะเลอย่างรวดเร็ว เป็นสัญญาณเตือนภัยจากธรรมชาติว่ากำลังจะเกิดสึนามิ หรือเราอาจสังเกตพฤติกรรมการแสดงออกของสัตว์ที่เปลี่ยนไป แสดงว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในธรรมชาติ เช่น วัวมองออกไปในทิศทางเดียวกันหมด เราไม่สามารถห้ามการเกิดขึ้นของสึนามิได้เช่นเดียวกับแผ่นดินไหว แต่เราสามารถแบ่งเบาความรุนแรงของสึนามิได้ด้วยการตั้งรับที่เหมาะสม ประเทศไทยใช้วิธีปลูกป่าชายเลน เพื่อเป็นแนวชะลอไม่ให้คลื่นซัดเข้าไปไกล ประเทศญี่ปุ่นใช้วิธีสร้างกำแพงกั้นสึนามิขนาดใหญ่ ที่มีความสูงพอกับตึก 5 ชั้น เป็นระยะทางยาวกว่า 400 กิโลเมตร ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากสึนามิสามารถสร้างความเสียหายมหาศาล แม้โลกของเราจะประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติหลากหลาย แต่เมื่อเราพร้อมรับมือและช่วยกันระวังภัย เราทุกคนก็จะสามารถอยู่รอดปลอดภัย